อ่ะ จุดแรกนะคะ รอบแรกก็คือท่าหกสูง เวลาขานะคะ ของหมอเนี่ยนะคะ อยู่แนวเดียวกัน แล้วก็กางขาเล็กน้อย นะคะ เวลากดเราจะใช้มือคู่หงายมือนะคะแบบนี้คว่ำเนาะแบบนี้หงายโอเค อ่ะ กดมือ ริคู่เนาะแล้วก็ลงแรง นับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Aduh
อะไรนะ ห้าสิบแต่แล้วอาจารย์จะลงเก้าสิบไม่ได้แน่เลย
ห้าสิบนะ
แล้วก็เวลานวดเวลากดนะคะแขนตึงทั้งสองข้าง อ่าหน้ามองตรงเนาะ เมื่อใดก็ตามถ้า มือหนูไม่ตรง นะคะไม่ตึง ตัวเองจะปวด แล้วก็สังเกตนะคะว่าเวลาอาจารย์ลงแรงเนี่ยอาจารย์จะโน้มตัวไปข้างหน้าไม่ได้กดจากมือนะ อ่าถ้าเราเอาแรงจากมืออย่างเดียวกลับไปเราเมื่อยแขนแน่นอน เพราะว่าเป็นการเกร็งแขน ก้มหน้านิดนึง สี่เจ็ดเนาะ อันเนี้ย เอา
ลุกขึ้น
จะมองตรงโอเคอ่ะอันเนี้ยนะคะก็คือจุดสุดท้าย พอ พอ อ่าถ้าหกกลาง ขาข้าง อ่าขาข้างที่เรานวดเนี่ย วางไปด้านหลัง เนาะแล้วก็กดจุดเดิม ย่อขาด้านหน้า ย่อขาด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านหลังตึง นะคะ แล้วก็ลงแรงเจ็ดสิบปอนด์
ใช่ ไม่ไม่
ที่สอง
ใช่
ได้แล้ว
เออเห็นราคาได้ไหม อืม
อันนี้เราเป็นแปดหรือเปล่า ของฮัสซันได้แค่สี่สี่จุด โอเค
มันที่แล้ว
พอหกต่ำนะคะ เท้ายกส้นขึ้น
อืม
เอ็นดูเราเอ็นดูคนใกล้เรา ถ้าอาจารย์ไม่ลงแรงอาจารย์อยู่ท่านี้ มันจะไปฝืนอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะเจ็บ อาจารย์ก็เลยต้องลงแรง
ความเจ็บ
อ่ะก็คือหนึ่งรอบหนึ่งเนาะรอบสองลง รอบสามขึ้น หก หกสูงหกกลางแล้วก็หกต่ำ
อืม
เนาะ โอเค โค้งคอ หาจุด
อันนี้ก่อน
ก้มๆอันนี้ซี
ขาแขน
เจ็ด เนาะ
ขาแขนด้วยเหรอ
อันนี้ C
แขนไหมแขนเหรอ
อันนี้ ซี เจ็ด จะอยู่แนวบ่า แนวบ่า เมื่อกี้เรากดจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่ะแต่จุดของโค้งคอจะอยู่ที่กันกัน
ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ อืม
เวลากดอ่ะเงยเงยหน้า ไม่ไม่ตรงมองกดนะโอเคเวลากดนะคะอาจารย์นวด คนไข้ฝั่งขวา อาจารย์ใช้มือซ้าย เนาะแล้วก็มือขวาค่ะ เข่าข้างขวายกขึ้น มือข้างขวาประคอง
อืม
อันนี้คือท่าผมสีหน้าเนาะ อ่ะประคองแล้วก็เวลาประคองนะคะดูด้วยประคองหน้าผากอย่าไปปิดตาปิดจมูกคนไข้
บอกจมูกไม่เกินไม่เห็นหรอ
อ่ะ แล้วนะคะเวลากดเวลาวางท่าเนี่ยแขนที่ที่ที่วางที่ที่ประคองเนี่ยค่ะจะต้องตึงนะคะ
อืม
และมือก็ต้องตึงเหมือนกัน
ใช่
สอง
ใช่
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องระวังเวลากดมือสีสีมือเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเราจะไม่รู้ว่ามันจะต้องอยู่ท่าไหนเนี่ยอย่าไปบีบแบบนี้นะ คนไข้ตาได้นะคะ ให้วางไว้ประคองไว้เฉยๆเนาะอ่าประคองแบบนี้เนาะ
ได้เลย
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ก็เจอมาเยอะเหมือนกัน ไอ้ที่โค้งคอไอ้ที่กดเนี่ยอูอันนิ้วโป้งเนี่ยไม่มีแรงไม่มีแรงเลยแต่ไปมีแรงตรงสี่นิ้ว แทบจะหายใจไม่ได้
นะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือมากลมๆจะให้ดูนี่นี่
หกจุดเหมือนกัน ก็หกจุดเหมือนกัน
นี่ตรงนี้ค่ะ ลองคำของตัวเองมันจะมีลักษณะเป็นรอยบุ๋ม อ่ะ
อืม
อันเนี้ยจุดสุดท้าย นะคะแล้วก็ พอกดเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นหัว
เออใช่จริง
ใช่ไหม
ตัวเอง ขึ้นแบบ ขึ้นหัว กด
อืม
กด แต่ว่าแบบแต่ว่ามันกดตัวเองมันไม่ตัวนะ
อ่ะโอเค รอบ นั่นคือรอบหนึ่งเนาะพอรอบสองเราก็ลงมาที่เดิม
มือเรา
นะคะสิบ นะคะก็กดใหม่
ใช่ไหม ดู
ลงเหรอ
โค้งคอไม่ต้องนวดแรงก็ได้นะคะ
ลงเมื่อกี้กดไปใช่ไหมก็ หนึ่งสองสาม
คนที่ปวดหัวบ่อยๆอะค่ะโค้งคอจะแข็ง อ่ะ
อาจารย์
อร่อยเลย
ลองลองลอง ลองดูเลย
อยากเจอ ลงไม่ดี
พร้อมกัน
มัน
โอเค
ฟัง
สามรอบขึ้นอย่างเดียว
เดี๋ยว
นะคะอาจารย์สาธิตสองรอบพอ พื้นฐานสองโอเค
เอา
ไหนฝั่งซ้ายอยู่ ซ้ายแล้วใช่ไหม อ่ะ ท่าที่หนึ่งคือ ท่าแหวก เนาะจุดที่หนึ่งนะคะก็คือ หน้าหัวตะขาบเนาะ อ่ะ ยกยกได้ไหมอ่ะ อ่ะตะขาบแนวเส้นนะคะก็คือแนวเส้นกึ่งกลางตรงเนี้ยของเพื่อนเดี๋ยวเรานวดของเพื่อนเนี่ย เพื่อนคงไม่ถกขึ้น ก็คือเราจะไม่เห็นสะดือใช่ไหมเราจะเอาสะดือเป็นอ่านับเป็นแนวกึ่งกลางดังนั้นตอนที่เรานวดเนี่ยค่ะให้เพื่อนชี้สะดือตัวเองไว้ คนที่เป็นคนไข้เนี่ยชี้สะดือตัวเองไว้ว่าเออให้รู้ว่าสะดืออยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ จุดที่หนึ่งนะคะก็คือหน้าหัวตะขาบเนาะเวลาเรากด ใช้ มือล่าง
สี่
อ่าหรือถ้าให้จำอีกแบบหนึ่งก็คือนวดข้างไหนใช้มือข้างนั้น
อ่า
อ๋อ
เนาะ
นะคะ
แล้วก็กดจุดแรกเนี่ยหัวตะขาบมันจะอยู่แนวเฉียง สี่สิบห้า องศา เนาะดังนั้นเราต้องกด สี่สิบห้า เอ่อเราต้องเฉียงมือเราด้วย สี่สิบห้า องศา นะคะ กดลงไปเลย เจ็บไหม อ่ะ ส่วนจุดที่สองก็คือใต้สะดือหนึ่งนิ้วโดยประมาณวางไว้หนึ่งสะดือเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนิ้ว นะคะแล้วก็กด วิธีการกดกดนะคะแล้วก็แหวก
อ๋อแหวกเข้าหน่อย
อันนี้คือท่าแหวก
กดแล้วก็แหวกเข้า
นะคะ
เข้าหาตัว
โวย
นอเว
อ่าเห็นไหม
กูเองเด็ดละ
กดตรงกดเข้าไปตรงๆแล้วก็แหวก
ไปเนี่ย
เข้ามา
กดตอนกดนั้นอย่าเพิ่งนับนะ
อ๋อ
กดปุ๊บ แหวกก่อน
แล้วก็
แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ เนาะจุดที่หนึ่งใต้สะดือหนึ่งนิ้ว เอ้ยจุดที่สองเนาะหนึ่งคือหน้าตาหน้าหัวตะขาบสองใต้สะดือหนึ่งนิ้วนะคะพอสามขึ้นมาเหนือสะดือหนึ่งนิ้ว
เหนือ
อ่ะ กด
สาม สเต
แหวก ก็แหวก
ไม่เสียแรงที่
เห็นไหม
ได้ใช้
อ๋อ เรียกอาจารย์เดี๋ยว ปิดกัน นะมันจะได้ไม่โดนตัวใครเล็บยาวบ้าง ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
ทุกคนพร้อมยกเว้นอาจารย์ <laughs> อ่ะแล้วก็นวดต่อขึ้นมาเนาะสอ่าสามสี่
สาม นี่ขึ้นมาคือ
อ่า
ซ้ายซ้าย
ห้า
คิวต่อเลยคิว
อ่าแล้วก็ ท้ายก็คือ
ใต้
ชิด
ลิ้นปี
ลิ้นปี่ อ่า แล้วก็แหวก มืออีกข้างหนึ่งแนบลำตัวตลอดเวลา
ตั้งแต่
นะคะอ่ะโอเค
ก็หนูจะดูไม่
อันนี้คือรอบหนึ่งพอรอบสองก็คือเราก็จะเริ่มที่
ใต้ลิ้น
ตายลิ้นปี
อ่าใต้ลิ้นปี่จุดสุดท้ายเมื่อกี้เนาะแล้วก็แหวก จุดที่สอง กดแล้วก็แหวก จุดที่สามกดแล้วก็แหวก จุดที่สี่ กดแล้วก็แหวก อ่าตอนจังหวะเราเลื่อนเราเลื่อนจุดอะค่ะเราเราก้มลงไปดูได้แต่เวลากดพยายามมองไปข้างหน้าอย่ามองคนไข้เนาะ แล้วก็ อ่าจุดที่ห้า กดแล้วก็แหวก อ่าแล้วก็ สุดท้ายก็คือหัวตะขาบ
เราดู
อ่า
ดู
หัวตะขาบเราจะรู้ว่าระยะห่างจากนิ้วของเราถึงหัวตะขาบเนี่ยนั้นระยะเท่าไหร่ก็คือเราเอาข้อเนี่ยค่ะวางที่กระดูก
อืม
ข้อนี้วางที่กระดูก แล้วก็กด อ่า สี่สิบห้าองศา
ก่อนนี่ใช่ไหม
เผื่อ
อ่า โอเค ส่วนรอบสามก็คือเหมือนรอบที่หนึ่ง เนาะเริ่มตั้งแต่หัวตะขาบแล้วก็ กดขึ้นไปจนถึงลิ้นปี่ อ่าอันนี้คือท่าแหวกนะคะส่วนท่าหน้า นะคะ หมอจะหันหน้าไปหาไปหาศีรษะคนไข้ จะอยู่ท่านี้เนาะ แล้วก็กดจุดแรกอ่ะ อ่า
รอบ
อ่ะอันนี้ ใต้ลิ้นปี่นะคะจุดใต้ลิ้นปี่เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น
เออ
อ่ากระดูกซี่โครงใช่ไหมคะ
โอ้
ดังนั้นมือเราจะบังคับว่ามันจะต้องอยู่กึ่งกลางนิ้วกลางอยู่แนวกึ่งกลางอยู่แนวสะดือ
อ๋อ
นะคะ
โอ้
อ่ะแล้วก็พอจุดที่สองเราจะเยื้อง
ก็
เข้าหาด้านของตัวเอง โดยที่การวัดก็คือนิ้ว
อืมอืม
นาง นะคะจะอยู่แนวสะดือ อ่ะ กด สองถึงสี่นะคะอ่ะสอง
อืม
สาม อ่ะ ส่วนห้า ก็คือเราจะเอานิ้ว
ก้อย
ก้อยนะคะวางที่แนวกึ่งกลาง
อืม
อันนี้ไม่ต้องแหวกนะกดลงไปตรงๆเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือจุดที่หก หน้าหัวตะขาบ โอเคสามรอบของท่าหน้า ลงอย่างเดียวเหมือนกันทั้งหมดเลย นะคะแล้วสุดท้ายก็คือเปิดประตูลม ตอนเปิดประตูลมหมอจะตูหมอจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายเท่านั้น
อืม
เนาะ วิธีการหาจุดนะคะอ่าเราหาชายโครงใช้มือล่าง หา ชายโครง นะคะ แล้วก็มือบนสอดเข้าไปข้างใต้
อืม
นี่นะแล้วก็พอเราได้จุดปุ๊บ วางอ่ามือข้างบนที่เราวัดเนี่ยค่ะ เอามาวางข้างลำตัวแล้วก็ค่อยๆลงน้ำหนักโดยใช้สันมือ
อืม
เนาะ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆปล่อยได้ตามสบายหายใจได้ตามสบายเลยนะ อ่ะ
กระตุก
นับสี่สิบห้า
<laughs>
อ่ะกดไปสักพักเราจะรู้สึกว่ามีชีพจรเต้นอยู่ในมือ แล้วก็พอถึงแล้วพอถึงสี่สิบห้าแล้วนะคะก็ค่อยๆปรับ คนไข้สังเกตอาการนะคะว่าจะมีความร้อนพุ่งไปถึงปลายเท้า ไหม
อืม
ให้ตะแคงซ้ายขวาก่อน ตะแคงซ้ายตะแคงขวาอ่าเพื่อปรับลมในร่างกายให้สมดุลก่อนจะก่อนที่จะให้ลุกขึ้นถ้าให้คนไข้ลุกขึ้นเลยนะคะมีโอกาสที่คนไข้จะหน้ามืดได้
อืม
โอเคมีคำถามไหม
ยัง